ชาวต่างโลกและผู้กลับชาติมาเกิดมีใครกันบ้าง สวัสดีครับผม LEELAB ก่อนที่ได้ไปเข้าเนื้อหากัน ข้อมูลอาจจะมีการสปอยนะครับ ใครที่ไม่อยากโดนสปอยก็ขอให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อน
世界の果てなんて知らないけれど、この手が届く場所へ守りたくて戦う理由。
ในจักรวาลของเรื่องสไลม์มีวิธีการมาต่างโลกอยู่สามวิธีหลักๆ หนึ่งก็คือการที่คนคนหนึ่งตายจากโลกเดิมและมาเกิดใหม่ที่ต่างโลก เราจะเรียกว่าผู้กลับชาติมาเกิด สอง คือคนที่อยู่ดวงดาวใดสักดวงในจักรวาล แต่อยู่ดีๆก็มาโผล่ต่างโลกแบบงงๆ เราจะเรียกคนเหล่านี้ว่าผู้มาเยือน และวิธีสุดท้ายคือการอัญเชิญหรือเวทพิธีกรรม โดยจะเป็นการอัญเชิญคนหรือสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นมาต่างโลก โดยคนที่มาจากวิธีสองและสามนั้นจะถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าชาวต่างโลกนั่นเองครับ คราวนี้เราจะมาเจาะกันทีละหัวข้อกันดีกว่า ทั้งข้อมูลบุคคลรวมถึงกระบวนการ ผู้กลับชาติมาเกิด ต้องอธิบายกันสักนิดครับว่า ในจักรวาลนี้มีดวงดาวอื่นที่มีสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์และมอนสเตอร์ รวมถึงเผ่าพันธุ์อื่นๆอยู่มากมายทั่วจักรวาล ทั้งดวงดาวที่มีวัฒนธรรมคล้ายโลกมนุษย์หรืออาจต่างออกไป สิ่งมีชีวิตที่ตายจากดวงดาวอื่นเหล่านั้น มีสิทธิ์ที่จะมาเกิดใหม่ในต่างโลกได้ ผู้กลับชาติมาเกิดจึงเป็นบุคคลที่ร่างกายเก่าของตนเองนั้นตายจากโลกเดิม และมาเกิดในร่างใหม่ในต่างโลก รวมทั้งผู้ที่ตายในต่างโลก และเกิดใหม่ในต่างโลกอีกรอบหนึ่งก็มี หรือคนจากต่างโลกที่ตายแล้วไปเกิดใหม่ยังดาวดวงอื่นก็มีเช่นกันครับ ผู้เวียนว่ายตายเกิดในโลกเดิม พวกเขาคือคนจากต่างโลกอยู่แล้ว พอตายก็เกิดใหม่ในโลกเดิมอีก อย่างพวกมังกรที่แท้จริง โดยธรรมชาติเมื่อมังกรที่แท้จริงตาย พวกมันจะเกิดใหม่อีกครั้ง วนเวียนไปเรื่อยๆ แต่จะสูญเสียความทรงจำเกือบทั้งหมดไป อาจจะจำได้แค่เศษเสี้ยว ยกเว้นจะมี skill คอยช่วยสำรองความทรงจำไว้ เหมือนในกรณีของเวโดรา แต่มังกรที่แท้จริงค่อนข้างพิเศษ โลกให้ความสำคัญกับมังกรที่แท้จริง พวกมันเป็นเหมือนวัฏจักรทางธรรมชาติมากกว่า แม้แต่พวกภูตหรือผู้กล้าเองก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่แบบนี้ การเวียนว่ายตายเกิดแบบนี้ บางครั้งมันอาจจะไม่เสียความทรงจำไปทีเดียว แต่อาจจะค่อยๆเสียไปทีละนิด ขึ้นอยู่กับเจตจำนงและความทนทานของจิตวิญญาณ ผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดได้สำเร็จ จะมีพลังเพิ่มขึ้นกว่าตัวตนเดิม และอาจจะได้รับ skill ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วย คนจากโลกอื่นที่มาเกิดใหม่ในต่างโลก โดยปกติกรณีแบบนี้ คนที่เกิดใหม่จะสูญเสียความทรงจำแทบทั้งหมดไป เพราะดวงวิญญาณจะต้องเดินทางข้ามมิติและเวลามา ถ้าหากไม่มีดวงวิญญาณและเจตจำนงที่แข็งแกร่ง ก็อาจจะสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไป ชาวต่างโลกที่กลับมาเกิดใหม่ มีโอกาสที่จะได้รับ skill ขั้นสูง อย่างพวก Extra Skill หรือ Unique Skill โดยปกติผู้ที่กลับชาติมาเกิด ชาติก่อนเป็นเผ่าอะไร ในชาติใหม่ก็จะเกิดเป็นเผ่าเดิม เช่น ชีวิตที่แล้วเป็นมนุษย์ ชาติใหม่ก็จะเกิดเป็นเผ่ามนุษย์เช่นเดียวกัน แต่ก็มีบางกรณีที่ไม่เป็นอย่างนั้น อาจจะเกิดใหม่เป็นเผ่าอื่นไปเลย ซึ่งมีน้อย เหล่าคนที่เวียนว่ายตายเกิดในต่างโลก คนกลุ่มนี้คือคนที่เกิดและเติบโตในต่างโลกแต่ดั้งเดิม เมื่อตายก็เกิดใหม่ในโลกเดิมอีก อาจจะเกิดตามวัฏจักรหรืออาจจะคืนชีพด้วยเวทมนต์ เช่น เอเลียและออกา หนึ่งในเจ้าหน้าที่ของจักรวรรดิตะวันออก หลังจากที่เธอทั้งคู่ถูกฆ่าตายโดย Imperial Guardian เธอก็เกิดใหม่อีกครั้งกลายเป็นเผ่าเดดแมน ปัจจุบันจิตวิญญาณของพวกเธอก็รวมเป็นหนึ่งเดียวกับออเรียที่เป็นเผ่าทูตสวรรค์ซึ่งคอยรับใช้มิคาเอล ปัจจุบันทั้งเอเลียและออกา ก็ได้โดนเวกาหนึ่งในลูกน้องของยูคิกินไปแล้ว คาซาริม คาซาริมเคยเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรมหามนตราของเผ่าไฮเอล แต่หลังจากที่พ่อของเธอโดนจาฮิลสิงร่าง และทรมานเธอจนตาย เธอก็โดนจาฮิลคืนชีพขึ้นใหม่ให้เป็นเผ่าเดดแมน เผ่าเดดแมนเป็นเผ่าที่สร้างขึ้นมาจากซากศพนับพัน และไม่มีจิตวิญญาณ ซึ่งสามารถใส่วิญญาณของใครก็ได้เข้าไป จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีเจตจำนง มีทั้งพลังและร่างกายที่แข็งแกร่ง หลังจากที่คาซาริมรอดพ้นจากจาฮิลมาได้ เพราะจาฮิลไปทำให้มิลิมโกรธจนอาณาจักรมหามนตราล่มสลาย คาซาริมใช้โอกาสนั้นหนีออกมา เธอเริ่มสร้างชื่อเสียงใหม่อย่างการเป็นหนึ่งในสิบมหาจอมมาร แต่ไม่นานเธอก็โดนเลออนครอมเวลจัดการ ก่อนที่เธอจะตาย เธอก็ได้ทำการอัญเชิญคนจากต่างโลกอื่นมา นั่นก็คือยูคิคังุนะซากะ ยูคิได้ทำการช่วยเหลือคาซาริมเพราะสงสาร และในภายหลังเขาก็ได้มอบร่างใหม่ให้กับคาซาริมสิงสถิต เครแมน เขาเคยตายไปแล้วรอบหนึ่งก่อนที่จะถูกคืนชีพขึ้นมาใหม่โดยคาซาริมด้วยเวทมนต์อย่างเบิร์ดเดย์ให้กลายเป็นเผ่าเดดแมนในฐานะตัวตลกสายกลาง ปัจจุบันเครแมนก็โดนริมูรุกินไปแล้วเช่นกัน เทีย เธอเป็นหนึ่งในสาวใช้ส่วนตัวของคาซาริม เธอเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่จาฮิลมาทำลายประเทศ และการอาละวาดของมิลิมทำให้คาซาริมคืนชีพเธอขึ้นมาใหม่เป็นเผ่าเดดแมน และให้เธอเป็นหนึ่งในกลุ่มตัวตลกสายกลาง ลาพลัส เขาเป็นหนึ่งในผู้ใกล้ถูกเลือก และเป็นพ่อแท้ๆของเอลมิเซีย ชื่อเดิมคือซาริออน หลังจากออกเดินทางเพื่อปราบเคออสดราก้อน เขาก็พ่ายแพ้และใกล้ตาย แต่ก็โดนคาซาริมฟื้นคืนชีพให้กลายเป็นเผ่าเดดแมน ตอนนั้นคาซาริมยังไม่ชำนาญเวทเบิร์ดเดย์มากนัก ลาพลัสจึงสูญเสียความทรงจำตอนมีชีวิตไป ฟุตแมน หนึ่งในทหารองครักษ์ของคาซาริมตอนเป็นเจ้าหญิง และเสียชีวิตในเหตุการณ์ที่จาฮิลรวมถึงมิลิมอาละวาดทำให้คาซาริมสร้างฟุตแมนขึ้นมาเป็นเผ่าเดดแมน จาฮิล เดิมทีเขาถูกสร้างขึ้นโดยเทพบรรพชนเผ่าแวมไพร์อย่างทไวไลท์วาเลนไทน์ให้กลายเป็นบรรพบุรุษของเผ่ามนุษย์เผ่าไฮฮิวแมน เป้าหมายของจาฮิลคืออยากพิชิตโลก เขาเลยสร้างกลุ่มมนุษย์ชั้นสูงขึ้นมา เพื่อร่วมกันสร้างเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์อันทันสมัย และได้อัญเชิญปีศาจในจุดเริ่มต้น เพื่อที่จะใช้เทคโนโลยีที่เขาสร้างควบคุม และใช้ในการพิชิตโลก แต่ปีศาจในจุดเริ่มต้นตนนั้น คือกีคิมสันทำให้พวกไฮฮิวแมนรวมถึงจาฮิลโดนกีคิมสันล้างบาง จาฮิลโดนฆ่าตายโดยเรนและมิซารี วิญญาณของเขาจึงล่องลอยไปทั่วโลกมาหลายชั่วอายุคน จนเขามาเจอกับราชาของเหล่าเอลฟ์ในอาณาจักรมหามนตรา พ่อของคาซาริม จาฮิลได้สิงสู่ร่างของราชาเอลฟ์ เขาได้ใช้สถานที่แห่งนี้ ทดลองเวทมนต์ต้องห้ามอย่างเบิร์ดเดย์ในการทดลองกับคาซาริม แถมยังทรมานเธอต่างๆนานา ไม่นานความตายก็มาเยือนจาฮิลอีกครั้ง เมื่อเขาอยากจะควบคุมมิลิมที่อยู่ในอาณาจักรนาสกา โดยเขาได้ฆ่าลูกมังกรที่มิลิมรัก ส่งผลให้มิลิมอาละวาด จาฮิลไม่สามารถทนรับพลังทำลายของมิลิมไหว ส่งผลให้เขาตายและกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนอีกรอบ ก่อนที่เขาจะรับการช่วยเหลือโดยราชันภูตอสูรอย่างเฟดเวย์และวิญญาณของจาฮิลก็ได้ที่สิงสถิตอีกครั้ง นั่นคือร่างของฟุตแมน เพื่อสอดแนมเครแมน และโลกเบื้องล่าง ไกอา เริ่มแรกเป็นรูปมังกรที่ถูกสร้างขึ้นโดยเวดานาวาเพื่ออยู่เป็นเพื่อนมิลิมในฐานะตัวแทนของตน เพราะเวดานาวาในตอนนั้นใกล้ตายเต็มที แต่มันก็โดนจาฮิลฆ่าตายหลังพยายามปกป้องมิลิมทำให้มิลิมอาละวาดจนมีคนตายนับหมื่น Harvest Festival หรือเทศกาลเก็บเกี่ยวจึงเกิดขึ้น ส่งผลให้มิลิมลืมตาตื่นเป็นจอมมารที่แท้จริง กีฟจากเทศกาลเก็บเกี่ยวทำให้ศพของลูกมังกรฟื้นคืนชีพ แต่ดวงวิญญาณและเกล็ดวิญญาณนั้นได้รับความเสียหายมากเกินไป จนมันอาละวาดกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า Chaos Dragon ด้วยความโศกเศร้ามิลิมจึงปิดผนึกมันไว้ ก่อนที่มันจะได้รับการแก้ไขโดยริมุรุอีกครั้ง และถือกำเนิดขึ้นใหม่ โดยถูกมิลิมตั้งชื่อให้ว่าไกอานั่นเองครับ กาโดราอดีตเคยเป็นมหาจอมเวทของจักรวรรดิเขาต้องการล้างแค้นให้กับเพื่อนรักอย่างอาดันแมน โดยมุ่งเป้าไปที่การทำลายศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม เมื่อได้รู้ว่าอาดันแมนสบายดีและอยู่กับเทมเพส เขาจึงผันตัวมาอยู่ฝั่งเดียวกับริมุรุ และกลายเป็นศิษย์หัวกะทิแห่ง dungeon ในการพิทักษ์ชั้นที่ หกสิบ ด้วยความเป็นเซียนด้านเวทมนต์ทำให้เขาคิดค้นเวทกลับชาติมาเกิด อย่าง Reincarnation ที่เมื่อเขาสิ้นอายุขัย เขาจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง โดยที่ไม่ต้องกลายเป็นเด็กทารก และมีความทรงจำเดิม ในภายหลัง กาโดราก็ได้ตายในสนามรบ พร้อมกับเกิดใหม่อีกครั้ง หลังจากที่เขาทำสัญญากับดิอาโบรเพราะอยากเป็นลูกศิษย์ โดยมีเงื่อนไขว่า ถ้ากาโดรายอมตายเพื่อริมูรุได้ เมื่อเขาใช้เวท Reincarnation เกิดใหม่ เขาจะกลายเป็นเผ่าปีศาจทันที แต่เผ่าพันธุ์ของกาโดราไม่ใช่เผ่าปีศาจซะทีเดียว แต่เป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่า Metal Demon ซึ่งไม่มีข้อผูกมัดของปีศาจและมีความแข็งแกร่งมากกว่าเครแมนร่างลืมตาตื่นทำให้เขาแข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่าตัว อาดันแมน หนึ่งในสิบหัวกะทิแห่งเขาวงกตผู้พิทักษ์ชั้นที่ เจ็ดสิบ อาดันแมนเคยเป็นเพื่อนสนิทกับกาโดราเมื่อราวพันปีก่อน และได้รับเวท Reincarnation จากกาโดราด้วย แต่เพราะปนเปื้อนไปด้วยจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์ทำให้เขาเกิดใหม่กลายเป็นไว วิญญาณคนตาย โดยอาดันแมนโดนควบคุมจากคาสรีม ให้คอยเฝ้าฐานที่มั่นอย่างจิสตาฟ หลังจากได้รับการปลดปล่อยโดยริมุรุ อาดันแมนก็เริ่มบูชาในตัวริมุรุในฐานะเทพ และตามรับใช้เขา องครักษ์ของอาดันแมนอย่างอัลเบิร์ต มังกรมรณะเวนติเอง ก็เป็นหนึ่งในตัวตนที่คืนชีพขึ้นมาเช่นกัน ราเซน ลูกศิษย์ของกาโดราด้วยเวทมนต์ที่เขาพัฒนามาจาก Reincarnation ทำให้เขาสามารถย้ายจิตวิญญาณของตัวเองไปยังร่างอื่นได้ เขาเลยมีอายุมานานหลายร้อยปี ปัจจุบันทำงานในอาณาจักรฟาเมนัส ภายใต้คำสั่งของดิอาโบร จอมมารรามิริส หลังจากเข้าไปพัวพันระหว่างการต่อสู้ระหว่างกีคิมสันกับมิลิม ทำให้เธออาบออร่าชั่วร้ายเข้าไป ส่งผลให้รามิริสสูญเสียพลังแทบทั้งหมดที่มี และร่วงหล่นลงมาเกิดใหม่เป็น fairy หรือเผ่าภูต และวนเวียนเกิดใหม่ซ้ำไปซ้ำมาอยู่ตั้งแต่นั้น ตามวัฏจักรของ fairy ลูโดรา หลังจากที่ลูโดราแลกเปลี่ยน skill กับเวลดานาวาอย่างมิคาเอล เพราะเวลดานาวาไม่ชอบ skill ที่ใช้ควบคุมผู้อื่น หลังจากแลกเปลี่ยน skill กัน ultimate skill อย่างมิคาเอลก็เริ่มมีอัตราทำให้ลูโดราต้องข่มสภาพจิตใจของตัวเอง เพื่อไม่ให้โดนมิคาเอลควบคุม แต่เนื่องจากสภาพจิตใจที่เศร้าสร้อย หลังจากสูญเสียเวดานาวาผู้เป็นทั้งเพื่อนและอาจารย์ไป เขาก็ยิ่งโดนกัดกินจากมิคาเอลหนัก จนร่างกายของเขาเสื่อมโทรมเร็วกว่าปกติ ลูโดราเป็นมนุษย์และเป็นผู้กล้าคนแรก เขาเลยไม่ได้มีชีวิตอมตะ วัฏจักรของผู้กล้าก็คือ เมื่อสิ้นอายุไขเขาจะเกิดใหม่ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆ เพื่อคงเจตนารมณ์ของจักรพรรดิและอยู่ครองราชย์ต่อไปในการเล่นเกมยึดครองโลกแข่งกับกีคิมสัน แต่ผลจากการที่เกิดใหม่ซ้ำไปซ้ำมานี่แหละทำให้จิตวิญญาณของลูโดราโดนบั่นทอน จนจิตวิญญาณไม่อาจทนไหว และแตกสลายล่องลอยไปตามมิติ เศษเสี้ยวดวงวิญญาณของลูโดราส่วนหนึ่งได้กลับชาติไปเกิดใหม่ณโลกเดิมของริมุรุที่ญี่ปุ่น ซึ่งเขาก็คือฮอนโจมาซาโยคินั่นเองครับ แต่มาซาโยคิแทบไม่มีความทรงจำของลูโดราเหลืออยู่เลย แม้จะได้รับเศษเสี้ยวความทรงจำทั้งหมดที่เวลกรินออกตามหา และรวบรวมมาจนครบแล้ว ความทรงจำของลูโดรายังคงหลับไหลอยู่ในส่วนลึกในตัวของมาซาโยคิ แต่ก็มีช่วงเวลาที่มาซาโยคิได้รับความทรงจำของลูโดราแบบสมบูรณ์ผ่าน ultimate skill ราชาแห่งราชาอยู่ครับ แม้จะแค่ชั่วคราวก็ตาม โทรนิส เจ้าหน้าที่แผนก composite ของจักรวรรดิ หลังจากตายเขาเกิดมาเป็นเผ่าเดดแมน และร่างของเขาก็โดนสิงสู่จากดาริสที่เป็นแฟนทอม ซีโร่ รองผู้บัญชาการกองพลผสมของจักรวรรดิเขาตายและได้เกิดใหม่เป็นเผ่าเดดแมน แต่ร่างของเขาก็ถูกโอมาเผ่าแฟนทอมสิงสถิตไป จริงๆแล้วการฟื้นคืนชีพก็นับเป็นการเกิดใหม่ได้เช่นกันนะครับ แต่เป็นการเอาวิญญาณที่ล่องลอยไปกลับมาใส่ร่างเดิม ซึ่งก็มีเยอะมาก อย่างเช่น ชิออน กอบโซ และก็พวกโยมิไกริ รวมถึงชาวบ้านกอบลิน ที่เสียชีวิตตอนเหตุการณ์อาณาจักรฟามุสบุกโจมตี และยังมีกลุ่มทหารของจักรวรรดิตะวันออก ที่เสียชีวิตในเขาวงกตของรามิริสกว่า เจ็ดแสนนายในช่วงสงคราม ซึ่งจะเอาแค่คนที่ปรากฏชื่อออกมา แต่ผมจะไม่นับผู้คนที่เข้ามาพิชิตเขาวงกตเพื่อหาเงินในเทมเพสตามวันปกตินะครับ พลเอกการิคิวริโอ ชายผู้เย่อหยิ่งผยองในอำนาจ คิดว่าตนเองเหนือกว่าเทมเพส จนเขาโดนฆ่าตายโดยเดียโบร แต่เขาก็ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่โดยริโมรุ แต่คาริกิริโอในชีวิตใหม่จะไม่สามารถใช้ skill ได้ ใช้ได้แค่เวทมนต์กับ art เท่านั้น นั่นรวมถึงคนอื่นที่อยู่ใน เจ็ดแสน คนด้วย อย่างมินิต กฤษณะ บาซิน และรีฮะ เหล่าคนที่ตายจากโลกอื่น แล้วมาเกิดใหม่ในต่างโลก มีใครกันบ้าง อาเกรา อาเกราจะมีทั้งสองกรณีด้วยกัน นั่นคือ ทั้งเป็นผู้มาเยือนและเป็นผู้กลับชาติมาเกิด อาเกราในชาติก่อนเนี่ยเขาชื่ออารากิเบียคุยะ เป็นคนจากดวงดาวที่มีวัฒนธรรมคล้ายคลึงกับญี่ปุ่นในสมัยโบราณ ซึ่งไม่ใช่โลกเดิมของริมุรุ ในระหว่างที่เขากำลังต่อสู้กับอสูร อยู่ดีๆเขาก็โผล่มาที่ต่างโลก และใช้หมู่บ้านโอเกอร์เป็นที่พักพิง และสอนวิชาดาบต่างๆให้ เขายังแต่งงานกับโอเกอร์ และมีครอบครัวรวมถึงหลานชายของเขาที่ชื่อว่าฮาคุโรอีกด้วย ไม่นานอารากิเบคุยะก็ได้ตายในต่างโลกเพราะความชรา วิญญาณของเขาได้เวียนไปเกิดใหม่อีกครั้งเป็นเผ่าปีศาจและคอยรับใช้หนึ่งในจุดเริ่มต้นอย่างคาเรรา ก่อนที่จะถูกตั้งชื่อโดยริมุรุใหม่ว่าอาเกรา แต่อาเกราเนี่ยไม่มีความทรงจำในตอนที่เป็นเบียคุยะอยู่เลย มีแค่ดาบและวิชาดาบเท่านั้นที่เขาเกิดมาก็มีดาบและจำมันได้ ริมุรุเทมเพส เขาเป็นคนจากดาวโลก ชื่อเดิมคือมิคามิซาโตรุ หลังจากที่เขาตายเขาก็มาเกิดใหม่ในต่างโลก ในกรณีของริมุรุค่อนข้างหายาก หนึ่งคือ เขามีความทรงจำในชีวิตก่อนอย่างครบถ้วน ซึ่งตามปกติควรจะเสียความทรงจำ สอง เขาเกิดมาเป็นสไลม์ทั้งที่ควรจะเกิดเป็นสปีชีส์เดียวกันกับชาติที่แล้ว หรือไม่ก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ใกล้เคียงกัน แถมยังครอบครอง skill โกงๆไว้มากมาย ในขณะที่เป็นแค่อสูรเกิดใหม่ กลายเป็นว่าตัวตนของริมุรุนี่เองที่ถือว่ายังเต็มไปด้วยปริศนา มาเรียเบล เธอจำเรื่องราวในชีวิตก่อนได้ลางๆ ว่าเธอเคยเป็นผู้ปกครองยุโรปในฐานะผู้นำ ซึ่งน่าจะเป็นดาวโลกเหมือนริมุรุ เพราะตอนที่มาเรียเบลไปเที่ยวงานเทศกาลเปิดประเทศของเทมเพรส เธอก็พูดว่า มันเป็นวัฒนธรรมที่น่าคิดถึง และเธอก็รู้ว่ามันจะยิ่งใหญ่ถ้าปล่อยไว้ เพราะชาติที่แล้วมาเรียเบลก่อสงครามกับนานาประเทศ ใช้คนมันเป็นแค่หมาก เธอก่อความรุ่งโรจน์ท่ามกลางเสียงคร่ำครวญและซากศพของผู้คน โดยที่ไม่แม้แต่จะตั้งคำถามใดๆ เป็นผู้นำอันโหดเหี้ยม เธอดำเนินชีวิตแบบนั้นมาจนสิ้นอายุขัย และมาเกิดใหม่ในต่างโลก เป็นองค์หญิงของอาณาจักรซิลโรโซที่แกรนเบลปกครอง ในชาตินี้เป้าหมายของเธอก็ไม่เคยเปลี่ยน เธออยากให้ต่างโลกเป็นเหมือนโลกเก่าของเธอ ปกครองด้วยอำนาจ สงคราม และความหวาดกลัว เธอพยายามจะกำจัดจอมมารริมุรุ แต่ก็โดนยูคิฆ่าตายไปเสียก่อน ฟุรุกิไม ตัวของไมจะมีทั้งสองกรณีด้วยกัน นั่นคือเป็นทั้งผู้มาเยือนและเป็นผู้กลับชาติมาเกิด เธอเป็นคนญี่ปุ่นในโลกเดียวกับริมุรุ อยู่ดีๆเธอก็โผล่มาต่างโลก ได้รับการชวนชวนจากยูคิให้มาทำงานที่สมาคมอิสระกับเขา ก่อนที่ยูคิจะให้ไมย้ายไปอยู่ที่จักรวรรดิ เพราะสวัสดิการดีกว่าสำหรับชาวต่างโลก ไมตกลงจะเป็นพันธมิตรกับยูคิในแผนการที่จะทำรัฐประหารในจักรวรรดิ แต่ไม่นานเธอก็โดนทหารของจักรวรรดิฆ่าตาย เธอได้รับการคืนชีพใหม่โดยคาซารีมอีกครั้งให้กลายเป็นเดดแมน ด้วยพลังของเซราฟิมที่จุติในตัวเธอ ทำให้ไมวิวัฒนาการกลายเป็นเซราฟิมระดับสูง เวนอม หนึ่งในปีศาจลูกสมุนของเดียโบร ในชาติก่อนเขาเป็นมนุษย์ เด็กกำพร้าหัวรุนแรง ชอบทำตัวเป็นหัวหน้าแก๊งในโรงเรียนประจำ จนกระทั่งเขาถูกแทงตาย และกลับชาติมาเกิดใหม่ในโลกปีศาจ เป็นเผ่าปีศาจ ซึ่งเขาก็จำชีวิตในชาติก่อนได้เลือนลาง แต่ความห้าวเป้งยังไม่เปลี่ยน เพราะเขาเข้าไปท้าสู้กับเดียโบรอยู่หลายต่อหลายครั้ง จนเดียโบรรู้สึกว่าน่าสนใจดี และน่าจะเป็นประโยชน์ต่อริมุรุเลยเอาเป็นลูกสมุน และริมุรุก็ตั้งชื่อให้ว่าเวนอม อาริออส หนึ่งในกองทัพของจักรพรรดิที่เข้าร่วมแผนการของยูคิ เขาโดนดัมดาร่าฆ่าตาย ก่อนจะถูกคาสรีมฟื้นคืนชีพให้กลายเป็นเดดแมน และวิวัฒนาการกลายเป็นเซราฟิมระดับสูง เป็นกองกำลังของมิคาเอล แต่อาริออสก็โดนเวก้ากินไปก่อนแล้ว เหล่าผู้มาเยือนเป็นคนจากต่างโลก ที่อยู่ดีๆก็โผล่มาต่างโลกแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ซึ่งยังคงเป็นปริศนาในเรื่องถึงที่มาที่ไป รวมถึงไม่รู้ได้ว่าสถานที่ที่ตัวเองจะโผล่มาต่างโลกนั้นคือที่ไหน เหมือนเสี่ยงดวง มันจึงเป็นวิธีมาต่างโลกที่ไวที่สุด แต่ก็อันตรายที่สุดเช่นกัน เหล่าคนที่มาจากต่างโลกด้วยวิธีนี้มีฮินาตะซาคางูจิ เธอเป็นคนญี่ปุ่นมาจากโลกเดียวกับริมุรุ ในโลกก่อน พ่อของเธอติดการพนัน สุรา และมีหนี้มหาศาลแถมยังทำร้ายแม่ของเธอ ฮินาตะได้สังหารพ่อของเธอทิ้ง เพื่อเอาเงินประกันมาใช้หนี้ แต่แม่ของเธอก็ดันเป็นซึมเศร้า เพราะยังรักสามีและเอาแต่โทษใส่ฮินาตะทำให้เธอจะฆ่าแม่คน แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำแบบนั้น บ้านของเธอก็โดนพายุซัดไปก่อนทำให้เธอมาโผล่ที่ต่างโลก ได้รับการช่วยเหลือจากชิซุเอะให้เป็นลูกศิษย์ ก่อนที่จะมาทำงานให้กับลูมินัส ฮินาตะเองก็ถือเป็นชาวต่างโลกที่ตายและฟื้นในต่างโลกเช่นเดียวกัน อย่างตอนที่เธอเสียชีวิตจากการปกป้องคุโรเอะในการต่อสู้กับแกรนเบล ทว่าจิตใจของเธอก็ได้หวนคืนสู่อดีตไปพร้อมกับคุโรเอะโดยที่ไม่ได้หายไปไหน ฮินาตะอาศัยอยู่ในร่างของคุโรเอะเป็นเวลานาน ก่อนจะถูกผนึกในตู้ศีลและย้อนกลับมาสู่ยุคปัจจุบัน ด้วย skill แอสโมดิอุสของลูมินัสช่วยเธอฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง โยชิดะ คาโอรุ ช่างทำขนมปังและขนมหวาน ซึ่งโด่งดังมากๆในต่างโลก เขาเป็นคนญี่ปุ่นที่อยู่ดีๆก็โผล่มาต่างโลก แต่ด้วยความเป็นคนบ้างาน ชอบทำขนม โยชิดะเลยมาเปิดร้านในอินกราเซีย ขนมหวานร้านเขานั้นถูกใจตั้งแต่คนทั่วไป ไปจนถึงขุนนางและกษัตริย์ แม้จะมีกษัตริย์และขุนนางมากมายมาทาบทามให้โยชิดะไปเป็นพ่อครัวส่วนตัว แต่เขาก็ไม่ยอมไป เงินซื้อเขาไม่ได้ จนกระทั่งโยชิดะยอมรับในการทำอาหารของชูนะ เลยมาตั้งร้านใหม่อยู่ที่เทมเพส บวกกับที่นี่มีทั้งวัตถุดิบในการทำขนมอยู่พร้อมอีกด้วย เลออน ครอมเวล เลออนเป็นคนจากโลกอื่นที่มาโผล่ต่างโลก พร้อมกับน้องสาวบุญธรรมอย่างคุโรเอะแบบงงๆ แต่ไม่นานคุโรเอะก็โดนเวทอัญเชิญเรียกตัวไปในช่วงเวลาอนาคต ทำให้เลออนพยายามตามหาตัวคุโรเอะมาเป็นเวลานาน จนกระทั่งมาเจอกันในยุคของริมุรุ คุโรเอะโอเบล เหมือนในกรณีของเลออน เธอมาต่างโลกแบบผู้มาเยือนพร้อมๆกับเลออน แต่คุโรเอะกลับโดนเวทอัญเชิญไปยังไทม์ไลน์อนาคต เพราะแผนการที่พวกฝั่งตะวันตกแอบลักลอบทำกัน เบอร์นี่ เดิมทีเขาเป็นคนอเมริกันที่โผล่มาต่างโลก คอยรับการช่วยเหลือโดยดัมดาด้าให้มาอยู่ฝั่งจักรวรรดิและทำงานให้กับเขา โดยการได้เป็นหนึ่งในสมาชิกของปาร์ตี้มาซายุคิ เพื่อให้ปกป้องมาซายุคิที่มีหน้าตาเหมือนลูโดรา ไม่นานเบอร์นี่ก็ได้รับคำสั่งที่ให้ไปสังหารริมูรุ แต่โดนเบนิมารุขัดขวางไว้ แม้เบอร์นี่จะหนีมาได้ แต่ก็โดนเดียโบรสังหาร ก่อนที่เขาจะถูกคืนชีพโดยริมูรุอีกครั้ง และก็ได้รับคำสั่งจากริมูรุให้ไปช่วยมาซายุคิเพื่อให้เขาขึ้นครองราชย์ในฝั่งจักรวรรดิ ฮอนโจมาซายุคิ อย่างที่ผมเคยบอกไปครับ ว่าเขาเป็นทั้งผู้กลับชาติมาเกิด และเป็นผู้มาเยือน ชาติก่อนของเขาคือลูโดราและมาเกิดมาในโลกเดิมของริมูรุ ในช่วงชีวิตที่เขาเป็นมาซายุคิ อยู่ดีๆเขาก็โผล่มาที่ต่างโลกในเมืองหลวงของเทมเพรส เขาอยู่ที่ต่างโลกแห่งนี้มาราวๆหนึ่งปี และสร้างชื่อเสียงในฐานะของผู้กล้า เบียคุยะอารากิก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นทั้งผู้มาเยือน และเป็นผู้กลับชาติมาเกิด และปัจจุบันเขาคืออาเกราลูกสมุนของคาเรรา คอนโดทัศยะเขาเป็นชาวต่างโลกในดวงดาวที่มีวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์คล้ายกับญี่ปุ่น คอนโดได้ขับเครื่องบินรบเพื่อพลีชีพในการจัดการพวกแฟนทอมที่จะบุกโจมตีโลกของเขา แต่เขาก็ไม่ตายเพราะโผล่มาที่ต่างโลกเสียก่อนทำให้เขาเจอกับจักรพรรดิลูโดราและรับการช่วยเหลือ คอนโดทำงานเป็นหน่วยข่าวกรองกับจักรวรรดิแต่ต่อมาเขาก็พ่ายแพ้กับคาเรราและกลายเป็นอาวุธปืนของเธอ คนที่มาต่างโลกผ่านพิธีกรรมอัญเชิญ การอัญเชิญคนมาจากต่างโลกด้วยเวทพิธีกรรม ปัจจุบันถือเป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่ในสมัยก่อนประเทศมหาอำนาจต้องการกำลังพลที่แข็งแกร่ง และชาวต่างโลกก็มักจะแข็งแกร่งเพราะครอบครอง skill ไว้มากมาย ทำให้มีการอัญเชิญคนจากต่างโลกมาบ่อยครั้ง แม้แต่เด็กก็ไม่เว้น ผู้ที่ถูกอัญเชิญจะถูกใส่คำสาปที่ไม่ให้ขัดคำสั่งได้ กลายเป็นทหารรับใช้ของประเทศนั้นไปตลอดชีวิต เหล่าคนที่มาต่างโลกด้วยวิธีการอัญเชิญได้แก่ ยูคิ คาฮุนะซากะ เป็นคนญี่ปุ่นในโลกเดียวกับริมุรุ พ่อแม่ของเขาเสียเพราะอุบัติเหตุ แต่เขากลับไม่ได้รับความยุติธรรมจากศาล ยูคิพยายามเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้มันยุติธรรม แต่เขาก็ถูกอัญเชิญมาต่างโลกเสียก่อน ยูคิเป็นชาวต่างโลกที่คาซาริมอัญเชิญมาหลังจากพ่ายแพ้ต่อเลออน และหวังจะยึดร่างของยูคิเพื่อฟื้นคืนชีพให้กับตัวเอง แต่ก็โดน anti skill ของยูคิขัดขวางไว้ ด้วยความสงสารเขาเลยเป็นภาชนะให้กับคาซาริมชั่วคราว และคอยหาร่างใหม่ให้ หลังจากนั้นยูคิก็กลายเป็น guild master ของสมาคมอิสระ และมีแผนที่จะยึดครองโลกแห่งนี้ให้เป็นแบบที่เขาต้องการ ชิซุเอะอิซาวะ สาวน้อยจากญี่ปุ่น ในยุคสงครามที่ญี่ปุ่นกำลังโดนโจมตีทางอากาศ ชิซุเอะที่กำลังจะโดนไฟคลอกได้ถูกอัญเชิญมาต่างโลกโดยเลออน เพราะเลออนพยายามอัญเชิญหาคุโรเอะ ซึ่งชิซุเอะก็ดันติดลูกหลงมาทำให้เธอต้องทนทรมานกับการควบคุมอีฟรีตในร่างที่เลออนใส่ไว้ เพื่อไม่ให้คนต่างโลกที่อัญเชิญมาต้องตาย เลยต้องใช้วิธีแบบนี้ แต่ชิซุเอะก็ไม่ได้เข้าใจถึงความหวังดีของเลออนทำให้ผิดใจกัน ก่อนที่ชิซุเอะเนี่ยจะได้พบกับริโมรุ และเป็นต้นแบบให้ร่างมนุษย์ของเขา เหล่าเด็กๆที่ถูกชาติมหาอำนาจฝั่งตะวันตก อัญเชิญมาเพื่อใช้เป็นขุมกำลัง มิสกิเคนยะ หนุ่มน้อยชาวต่างโลก ผู้ถูกจิตวิญญาณแห่งแสง ค้นพบคุณสมบัติของผู้กล้า ผลลัพธ์จากการฝึกฝนของฮินาตะทำให้เขาแข็งแกร่งเหนือกว่า Holy Knight ทั่วๆไป เซคิงุจิเรียวตะ หนุ่มน้อยชาวต่างโลก ที่แม้ฝีมือดาบจะด้อยกว่าเคนยะ แต่ก็สามารถใช้เวทจิตวิญญาณแห่งน้ำและลมได้อย่างคล่องแคล่ว แม้มีนิสัยอ่อนโยน แต่เรียวตะก็มั่นใจในทักษะการต่อสู้ของตัวเอง และตั้งตารอที่จะได้ประมือกับอาจารย์อย่างริมุรุ อลิส รอนโด สาวน้อยชาวต่างโลก เด็กสาวซึ่งอายุน้อยที่สุด ผู้ชอบทำตัวเป็นหัวหน้าห้องเสมอ พลังของเธอนั้นไม่นับว่าเป็นเด็ก เช่นเดียวกับฉายาจักรพรรดินี อีกทั้งยังมีความสามารถค่อนข้างสูง ในฐานะ Golem Master อีกด้วย เกล กิฟสัน หนุ่มน้อยชาวต่างโลก เขาคือเด็กชายผู้เงียบขรึมที่อาวุโสที่สุดในสี่คน ด้วยสไตล์การต่อสู้สายป้องกันเต็มตัว เกลจึงใช้โล่และดาบหลบเลี่ยงการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามได้อย่างคล่องแคล่ว การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณแห่งดินจะทำให้เขามีเวทจิตวิญญาณแห่งดินติดตัวอีกด้วย คุโรเอะโอเบล นอกจากเป็นผู้มาเยือนแล้ว เธอก็ถูกนับเป็นผู้ถูกอัญเชิญด้วย เธอนั้นมีความเกี่ยวพันกับกงล้อแห่งกาลเวลา ทำให้เธอมีสองตัวตนอย่างคุโรโนอา ถือเป็นอีกตัวตนที่ชวนงงมากๆ ทางูจิโชโงะ คนญี่ปุ่นอายุ ยี่สิบ ปี ที่ถูกราเซนอัญเชิญมาเมื่อ สาม ปีก่อน เคยเป็นอันธพาลหัวรุนแรง มี skill จอมทำลาย เสริมแกร่งตนเอง ราวกับสะท้อนนิสัยออกมา และร่วมสงครามบุกรุกเทมเพส ก่อนจะโดนราเซนฆ่าได้ยึดร่างมา ทาจิบานะเคียวยะ คนญี่ปุ่นที่ถูกราเซนอัญเชิญมาเมื่อ สอง ปีก่อน เขาสวมหน้ากากเป็นนักเรียนดีเด่น แต่นิสัยที่แท้จริงคือฆาตกรผู้รื่นรมย์ เป็นเลิศในพรสวรรค์ด้านดาบ เพราะได้ skill อย่างจอมผ่าสะบั้นที่ถูกชะตากัน จึงกลายเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งในนาประเทศฝั่งตะวันตก แต่ก็โดนฮาคุโรฆ่าตาย มิซึทานิคิดาระ สาวน้อยอายุ สิบแปด ที่ถูกราเซนอัญเชิญมาเมื่อ สาม ปีก่อน แต่ก็โดนโชโงะฆ่าตาย ฟอร์เกน ชาวต่างโลกที่สมัยก่อนถูกราเซนอัญเชิญมา หัวหน้ากองอัศวินแห่งฟามุส เขาถูกเมกิโดของริมุรุฆ่าตาย เกรนดา เอ็ดลี ชาวต่างโลกที่ถูกตระกูลรอสโซอัญเชิญมา เธอเป็นอดีตทหารรับจ้างมากฝีมือ ก่อนที่จะมาอยู่ใต้อานัตของแกรนเบล และขัดขืนไม่ได้ เพราะติดคำสาปของแกรนเบล ริมุรุได้เอาคำสาปนั้นออกให้ ทำให้เกรนดาฝากตัวทำงานให้กับเทมเพลส จักรวรรดิตะวันออกเองก็มีการเชิญคนจากต่างโลก เพื่อเอาความรู้เทคโนโลยีจากโลกอื่น ใช้เพื่อก่อสงคราม รวมถึงหากำลังพลที่แข็งแกร่ง พวกเขาเลยอัญเชิญคนจากต่างโลกมามากมาย ถือเป็นประเทศที่มีชาวต่างโลกมากที่สุด ชินจิ ทามุระ เขาเป็นนักศึกษาจากญี่ปุ่น โลกเดียวกับริมุรุ เข้ามาต่างโลกและอยู่ในสังกัดของจักรวรรดิ เป็นนักวิจัย และเป็นลูกศิษย์ของกาโดรา ปัจจุบันย้ายมาอยู่ที่เทมเพส มาร์ค ลอเรน ชาวอเมริกัน ลูกศิษย์ของกาโดรา แต่แปรพักมาอยู่ฝั่งเทมเพส เพราะการเชิญของกาโดรา ปัจจุบันเขาทำงานในเขาวงกตกับรามิริส ชิน ริวเซ เขาเป็นคนจากจีน ลูกศิษย์ของกาโดรา และอยู่ฝั่งจักรวรรดิ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เทมเพส และทำงานกับอาจารย์ ลูเซียส เขาเป็นชาวต่างโลก หนึ่งในกองกำลังของจักรวรรดิ เขาถนัดในการโจมตีด้วยไฟ และมีชื่อเสียงมากในจักรวรรดิ ปัจจุบันมาทำงานให้กับรามิริส เรมอน ชาวต่างโลกผู้เคยเป็นนักศิลปะการต่อสู้ หนึ่งในนักรบที่มีชื่อเสียงของจักรวรรดิ แต่ปัจจุบันมาทำงานให้กับรามิริส อันโรเซ่ ชาวต่างโลกที่โดนเลออนอัญเชิญมาตั้งแต่เด็ก เขาเป็นทหารองครักษ์ที่ซื่อสัตย์ของเลออน และรับตำแหน่งอัศวินสีเงิน โคลด ชาวต่างโลกที่เลออนอัญเชิญมาเช่นกัน เขาเป็นทหารองครักษ์ที่คอยรับใช้เลออน และรับตำแหน่งอัศวินดำ ฟลาน ชาวต่างโลกที่เลออนอัญเชิญมา ทหารองครักษ์ของเลออน และรับตำแหน่งอัศวินแดง คิโซนะ ชาวต่างโลกที่เลออนอัญเชิญมา ทหารองครักษ์ของเลออน และรับตำแหน่งอัศวินทองเหลือง และอีกสองคนที่เลออนอัญเชิญมาในฐานะทหารองครักษ์ นั่นคือมาเอเทล อัศวินขาว และออกเซียน อัศวินสีน้ำเงิน ในคลิปนี้ผมไม่ได้เอาตัวละครที่มีความสามารถในการข้ามมิติเพื่อไปยังโลกอื่นมานะครับ เช่นพวกเผ่าปีศาจหรือเผ่าแมลง หรือที่มันรุกรานมาโลกอื่น อะไรพวกนั้น และเนื่องจากตัวละครมีเยอะมากนะครับ ถ้าผมพลาดตัวละครไหนไปเนี่ยก็สามารถเสริมเพิ่มเติมได้นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.